สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งสามชั้นนะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันเลย วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เรามาถึงตอน 10:30 นะคะ รถกำลังเริ่มทยอยเข้ามานะคะ สำหรับอัตราการจอดรถนะคะ คิดเป็นผู้ใหญ่ท่านละ10 บาทนะคะ ราคาเหมา50 บาทนะคะ นี่พอเข้ามาก็จะมีร้านขายอาหารนะคะ สองข้างทางนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเช่าชูชีพ ขายเสื้อผ้านะคะ ร้านกาแฟก็มีนะ ไปค่ะไปดูข้างในกันเลย สำหรับซุ้มนะคะ ถ้าใครจะนั่งซุ้ม แค่ซื้ออาหารของที่นี่ก็นั่งฟรีเลยนะคะ นี่ซุ้มเป็นแบบนี้นะคะ ซุ้มนั่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ต้องซื้ออาหารของทางที่ แก่งสามชั้นนะคะ ส่วนถ้าไม่ซื้ออาหารเรามีอาหารนำมาเองนะคะ ก็จะเช่าแคร่นะคะ เป็นแคร่แบบนี้นะคะ แคร่ละ50 บาทนะคะ ก็นั่งได้ทั้งวันนะคะ บริการ 8:30 นะคะ ถึง 5 โมงเย็นนะคะนี่ก็จะมีซุ้มว่างๆนะ พาไปเดินดูรอบๆนะคะ บรรยากาศเหมาะกับการเล่นน้ำมากเลย สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น ที่พักนะคะ ที่พักก็จะมีหลายราคานะคะ อันนี้เป็นแบบ อาคารนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นบ้านเป็นหลังๆ เดี๋ยวจะ แปะเบอร์โทรให้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำกันนะคะ ต้องลงไปข้างล่างนะ อืม น้ำตรงนี้ไม่ลึกนะคะ เด็กๆเล่นได้
ไปสิครับ
ถ้าลงเล่นน้ำมีน้องๆมานี่ต้องใส่ชูชีพไว้ป้องกันด้วยนะคะ น้ำค่อนข้างจะ เริ่มแรงแล้วเป็นบางช่วงนะคะ เด็กเล่นน้ำกัน เดี๋ยวเราเดินไปดู ระวังหินด้วยนะคะ หินเยอะ อากาศกำลังดีเลย ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงกรี๊ดกราดของเด็ก ให้อยู่ตรงนี้ ว้าย
ชุดเหลืองๆอยู่ในน้ำ
ฮะ
รูมันอยู่แค่นี้
กลัวเหรอ
อันตรายมันอันตราย
อ๋ออันตราย อินเตอร์ครับ
นี่เจอ
อินเตอร์ครับ บ๊ายบายกันครับ บ๊ายบายกันครับ หนาวไหม หนาวไหม
ตัวน้ำเขาจมูก
หนาวไหม
เจอทักทายกล้องหน่อยเร็ว
เหรอ
ทักทายกล้องอยู่ทางนู้น ทักทายกล้องหน่อยเร็วๆ เร็วไปถ่ายทางนู้น
เล่นน้ำสบายใจ
คนเต็มตอนนี้คนเต็มหมดแล้ว
คนเริ่มมาแล้ว
มันจะเริ่มเต็มตั้งแต่ประมาณ4 โมง ตอนนี้แค่เต็มหมด
นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ เอามาให้ชม บรรยากาศดีนะ มีน้ำ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวแก่งสามชั้นจังหวัดนครนายกไว้เพียงแค่นี้นะคะ สำหรับที่พักเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย